ศูนย์ประเมินผล หนึ่งในองค์กรหลักของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ที่มีภารกิจและบทบาทสำคัญ ด้านการติดตามและประเมินผล เพื่อช่วยสะท้อนผลจากการดำเนินงาน ความสำเร็จ และผลกระทบจากการขับเคลื่อนนโยบาย มาตรการ แผนงาน และโครงการที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้การกำกับดูแลโดย ดร.ทัศนีย์ เมืองแก้ว รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร บริหารราชการโดยผู้อำนวยการศูนย์ประเมินผล ดร.ชัฐพล สายพันธ์ แบ่งโครงสร้างขององค์กรออกเป็น 8 ส่วนงาน และมีผู้เชี่ยวชาญด้านประเมินผลการพัฒนาการเกษตร 1 ตำแหน่ง สำหรับผลการดำเนินงานตลอดปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ศูนย์ประเมินผลได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงตามแผนงาน และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกประการ โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญอาทิ การติดตามโครงการสำคัญ ภายใต้แผนแม่บทด้านการเกษตร ครอบคลุม 6 แผนแม่บทย่อย ได้แก่ เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เกษตรปลอดภัย เกษตรชีวภาพ เกษตรแปรรูป เกษตรอัจฉริยะ และระบบนิเวศการเกษตร ติดตามผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการที่มีการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีส่วนร่วมดำเนินงาน เช่น โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา เขื่อนห้วยสมง จังหวัดปราจีนบุรี โครงการพัฒนาพื้นที่หนองอึ่ง จังหวัดยโสธร และโครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และการติดตามโครงการภายใต้แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก เช่น โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และโครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร รวมทั้งการประเมินผลโครงการที่สำคัญ เช่น โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก โครงการนำร่องพัฒนาเกษตรแม่นยำ สู่ธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม 2 ล้านไร่ และโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิต และการตลาดโคเนื้อรองรับ FTA ทั้งนี้จากการติดตามและประเมินผลดังกล่าว ด้วยระบบประเมินผลและติดตามโครงการเชิงนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลจากกลุ่มเป้าหมายและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมพื้นที่ดำเนินงานทั่วประเทศ นำมาสู่ข้อมูล ข้อค้นพบ และข้อเสนอแนะต่างๆ ซึ่งศูนย์ประเมินผลได้จัดสัมมนา เปิดเวทีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยน และให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม ต่อผลการติดตามและผลการประเมิน ผ่าน 2 เวทีสัมมนาได้แก่ การสัมมนาผลงานวิชาการ การนำเสนอผลการติดตามและประเมินผล โครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการพัฒนาตามพระราชดำริ และโครงการที่มีการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 15-16 สิงหาคม 2565 และการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การติดตามโครงการภายใต้แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 1-2 กันยายน 2565 ซึ่งได้มีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ความสนใจเข้าร่วมสัมมนาจำนวนมาก ทั้งนี้ ศูนย์ประเมินผลได้ส่งต่อข้อมูลผลการติดตามและประเมินผล ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ ไปยังผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์สำหรับการทบทวน ปรับปรุง และปรับเปลี่ยน แนวทางการดำเนินงานแผนงานโครงการต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นด้วยแล้ว นอกจากงานติดตามและประเมินผลที่ได้กล่าวมาแล้ว งานวิชาการการประเมินผล เพื่อพัฒนาทักษะให้แก่บุคลากรของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการได้แก่ การวิเคราะห์ผลกระทบของโครงการที่มีต่อสวัสดิการทางสังคม Social Welfare การประยุกต์ใช้เทคนิคการติดตามและประเมินผลแบบเร่งด่วน และการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ปี 2565 สู่การขับเคลื่อนงานปี 2566 รวมทั้งการจัดกิจกรรม Unit School เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้แก่บุคลากร นอกจากนี้ยังได้ร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ
จากผลงานตามภารกิจดังกล่าว และด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรศูนย์ประเมินผล สู่การได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการส่งเสริมการพัฒนาหน่วยงานระดับสำนักศูนย์กองของสศก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำหรับการดำเนินงานในปีต่อไป
ศูนย์ประเมินผล มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ และพร้อมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ควบคู่ไปกับการพัฒนาองค์กรในทุกมิติ เพื่อคงความเป็นองค์กรหลักด้านการติดตามและประเมินผลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพราะเราคือส่วนหนึ่งในการพัฒนาเพื่อเปลี่ยนแปลงภาคการเกษตรให้เติบโตไปด้วยกัน